ฮัลโหลสวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้ผมจะมาสอนลง mod โฟร์ไมเอ้ยลง mod ใน Minecraft นะครับ อย่างแรกเราต้องมี Block Launcher กับ mod โฟร์ Minecraft mod โฟร์ Minecraft นี่โหลดใน Play Store ได้นะครับ โหลดเสร็จแล้วก็เข้าเลย แป๊บหนึ่งนะครับ พอเข้ามาจะเป็นอย่างนี้ครับ <coughs> สำหรับคนที่เล่น ศูนย์จุดเก้า ก็กด ศูนย์จุดเก้า นะครับแต่ของผมเล่น ศูนย์จุดสิบ ผมจะกด ศูนย์จุดสิบ ผมก็จะเลือก mod ตัวนี้ แล้วก็กดไอ้นี่ กดตัวนี้ ทำไมมันกดไม่ได้เว้ย อืม งั้นเดี๋ยวผมตัดคลิปนะครับ โอเค หลังจากที่ผมกดเสร็จแล้วนะครับ กดตัว import นะครับ ผมกดไปแล้วล่ะ แล้วคราวนี้เราก็ออก ไปเข้า Block Launcher เข้า Block Launcher แล้วเราก็กดนี่ กดอันที่สองนี่นะครับ นี่เราก็จะเห็น mod แล้วผมแล้วเราก็ต้องกดเข้าไปเลย แล้วกดตัวนี้ แล้วก็กดย้อนกลับ แล้วก็ลองกด play ดู นี่นะครับ เดี๋ยวนะ แล้วก็จะเห็นว่า มันจะมีตัว M นะครับ แล้วเราก็เสก เสกอะไรก็ได้ นี่เห็นไหม นี่ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียง เท่านี้นะครับ สำหรับคลิปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ